เรื่องของโลหิตคุณผู้ชมคะเรายังคงพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงๆเมื่อก่อนโควิดแล้วล่ะเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตนะคะว่าคลังเลือดของเราเนี่ยขาดแคลนเป็นอย่างมากในทุกหมู่เลือด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอืม
จึงต้องมีการเปิดรับนะคะ ยิ่งโควิดแบบนี้ค่ะ ทางกองเรือยุทธการค่ะได้จัดบริจาคโลหิตนะคะเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 เนื่องในวันอาภากร พลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์นะคะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมกองเรือยุทธการบริจาคโลหิตช่วยวิกฤตชาติ เนื่องในวันอาภากรประจำปี 2564 และร่วมมอบของนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของกองทัพเรือ ให้ได้มีพลังในการที่จะร่วมมือกันฝ่าวิกฤตชาติครั้งนี้นะคะณห้องคลังเลือดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทีนี้จากสถานการณ์โควิด -19 นี่แหละค่ะผู้บริจาคโลหิตนะคะก็มีจำนวนลดลงทำให้ปริมาณโลหิตสำรองขาดแคลนรวมไปทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลของกองทัพเรือแล้วก็ยังเป็นศูนย์รับบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทยที่รองรับผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงต้องบอกเลยว่าเข้าสู่ภาวะของการขาดแคลนโลหิตอย่างหนักเลยทีเดียวจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะเจอสถานการณ์โควิดรอบที่ 3 แล้วก็หนักเข้าไปอีกสำหรับภาวะการขาดแคลนเลือดจึงขอประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนกำลังพลร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตโดยครั้งนี้ค่ะก็มีกำลังพลของกองเรือยุทธการมีความตั้งใจที่เข้าร่วมกิจกรรม 149 นายนับว่าได้โลหิตถึง 149 ยูนิตหรือว่าประมาณ 67,050 ซีซี
อืม